ไปเลยก็ได้ ยัง นี่ไง โถ เฮ้ย
ทาบาสกุชิ
ห้องที่แล้วห้องอะไร
โตแล้วนะทุกคนอยากดู
เออ
ลองไปเลยทุกคน
กลัวกลัว
เราจะมาเล่น ทาบาสกุชิ
ไม่มาไม่มา
ใครอยากขายใครอยากให้เราจะทำ
ไม่มา
สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ
เปิดแล้ว เฮ้ยยัง
มันเหนียวมาก
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไป
ลองทำเองนะคะซื้อที่ Shopee นะคะพิมพ์ว่าทาบาสกุชิ แล้วก็จะมีขึ้นมานะ
ตรงนี้ฝั่งนี้
ถ้าเกิดอยากให้เราจะมีขาย
ดูก่อน
ขายให้เลยนะ
เออจริงจริง
อันเนี้ย
อันเนี้ยน่าจะจริงแหละ
บาทค่ะทุกคน อันนี้ทำเองนะ ว้าว
ยัง
ใส่
ออกมาก่อนออกมาก่อน
สั่งไปอยากมีถุงด้วยแบบเอาไว้เล่นแบบบอกไม่ต้องเปลือกก็ใส่ในถุงก็ได้นะ
นี่ เอ้ยตกใจ
ต่อไปอันที่สอง อันนี้อันละ20 บาท
ห้องอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ต้องเข้าตรงนี้ ผิดทาง
อันนี้มีท็อปปิ้งด้วยสีม่วงสวยงาม สีม่วงออกฟ้า
ตรงนี้ก็มีประตูเอ้ยตรงนี้ก็มีห้อง ไข่คอ
ใครอยากได้แบบรูปก็ได้เหมือนกันนะ มีรูปมี แล้วก็รูปกับอุ้งมือแมว อุ้งมือแมวของเรายังไม่เสร็จอยากดูไหม มันยังไม่เสร็จค่ะ ถ้าทำไมแรงในดู
อืม หัว
ก่อนอันนี้
ถ้า มันจะมีโอกาสให้รอบนึง แต่อีกรอบนึงถ้าไปผิดทางก็คือตายเลย
อันนี้เป็นสีม่วง สีม่วง ออกฟ้า
รอบแรกซ้าย
อันนี้มีท็อปปิ้งอันนี้ไม่มีท็อปปิ้ง
ขวา กลางกลาง
มาเจอกัน
กลาง อันนี้ซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยไปขวา แล้วก็ซ้าย ซื้อรอบสองยากกว่านี้
มีสายห้อยพวงกุญแจนะคะแต่ว่าคือห้อยกระเป๋ามันอาจจะไม่ได้หรอก อันนี้20 บาท อันนี้20 บาท
เฮ้ย
อันนี้40 บาท
เดี๋ยวไปตายด้วยแป๊บนึง
หมดแม่ค้าขายของในไลฟ์สด
ไม่กล้าเล่นคนเดียวกลัว นี่ตัวนี้ตายเลย
ต่อไปอันนี้เป็นอันใหญ่ เป็น มันเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้40 บาทตัวใหญ่ กดจะบุกก็จะ แล้วก็จะ อันนี้ไม่ต้องปิด สีน้ำตาลคือ สีอะคริลิก ติดมากมันหล่นเลย
ไม่รู้สิ
ต่อไปอันนี้ 20 บาท อันนี้เป็นสีขาว แต่ว่า ข้างในน้อง มีลูกอยู่ ข้างในน้องมีลูก โอ้เป็นแม่ที่มันเกิด มันมีลูกอยู่ข้างใน
ได้หมด
คือ สายขนแมว มันยังติดกันอยู่แล้วก็มีอันนี้น้องซื้อสีดำออกไว้ในกระบะแต่ว่า ทิ้งแล้ว บ้า โอ้ยเปิดแบบนี้นะทุกคน ขนแมวติด ขนแมวติดได้ไหม
กำลังเข้าแล้วเนี่ยกำลังจอยไปแล้ว ลงนั้นเปล่า อะไรวะลืมละ ไม่มี ลองสุ่มมือไม่ได้สักที เลย อ่ะ เห็นแล้ว เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม สุ่มก็ไม่ได้สักที มา มาเลย วิ ร้อย โอ๊ย
หน่อย
ลูกไม่เป็น
หลุดครับหลุด
จีจี
หลุด
แป๊บขอเปลี่ยนดาบก่อน อยากลองเล่นดาบดู ตั้งแต่ไอ้ส่งคลิปไอ้หมูกินเฟรนช์ฟรายมานะ แป๊บ มีคอมแบทอยู่นะ2 วิ มา 3 2 1เริ่ม โอ้โห นี่ไงออกได้ด้วย อือหือ
จิกบังบังจิกบังบังบังโอกาจิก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 บังบังจิกบังบังจิกบังบังบังโอกาจิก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 บังบัง
อ่าปล่อยปล่อย
แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะทุกคน
ผมไม่ได้โกงนะ
เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยววันต่อไปนะคะเราจะมาอัปเดตน้องกันนะคะใครอยากให้อัปเดตเร็วๆจะคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลย
โอ้โหปลา เอาค่าหัวคืนไหม
จิกระบังบาจิกระบังบังบา และเราก็จะ
อ๋อ
เราไม่ได้รีวิวแค่นี้นะ
เอาคืนเลยก็ได้อยาก
เราอ่ะ จะรีวิวเล่นเกมด้วย
ไม่ได้หยามแต่แค่อยากลอง
แต่ขอจัดของ ทุกคนดู
มามาเริ่ม
เอ้ยเอ้ยเก้าอี้หลักนั่นเก้าอี้ไปแล้ว
มาแล้ว
แต่ไม่ใช่ ก็เป็นเละตุ้มเปะ วันนี้เราไม่ได้รีวิวแค่โทรศัพท์เราจะมารีวิว
ว่าแป๊บ ตาย ฮะ
เล่นเกมผีใน Roblox เฮ้ยไม่เราไม่เล่นเกมผีใน
ทำไมอ่ะ
Roblox
มันยาก
เราขออนุญาตมาโหลดเกมก่อน ขนแมวเต็มเลย
ดึงไม่โดนอีก
เราจะมาเล่นเกมนี้ Eye the horror game
โอเค
Oh my gosh มันแบบทุกคนน่ากลัว ถ้าเกิดยิ่งเล่นเกมนี้ไป อันนี้ไม่ค่อยหลอนมากนะ แต่ว่าอันที่มันหลอนน่ะ หลอนกว่าอันเนี้ยคือ อันนี้
เล่น
มันเป็นเกมที่มันหลอนแล้วมันคือเราต้องแบบทำความสะอาดเลือดอะ
เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอ
ศพคนตายอะแบบ
ให้ปล่อยไหม
โอ้ my gosh มากมันน่ากลัว
นั่นตายละ
ระหว่างรอเรามาเล่นเกม Roblox รอกันนะ
ปล่อยไหมปล่อยไหม
โอ๊ยเข้าเกม Roblox ไม่ได้
ไม่
งั้นอนุญาตขอได้เกมไปด้วยดู YouTube ไปด้วยได้ไหมคะทุกคน โอ้ อ้าว มาดู YouTube ไม่ได้ไม่เป็นไร เล่นอะไรดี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 เอา what the
หมดไฟมันแรงอ่ะ สู้ยากเนี่ย
เล่น
อันเนี้ยนะคะว่าเบาของเอง
เล่นเล่น EVADE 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 เอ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 
นั่นโน่รีเวิร์สการ์ด
EVADE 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 เอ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  one two three four five six seven eight eight nine ten
โอ้โห ร้อยตายแล้ว
มันโหลดช้ามาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
นี่ขึ้นนะขึ้นขึ้นเออขึ้นไหนขอดูหน่อย อะไรมัน ออก คือมันแบบโหลดช้ามากเน็ตมีไหมเนี่ยโอ้
เกือบนะเกือบ
ติ๊กแบงแบงติ๊กแบงแบงแบงโอเคติ๊ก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 แบงแบงติ๊กบังบังติ๊กบังบังบัง งั้นทุกคน
ไม่เป็นไรเปลี่ยนแบบบ้าง
เราขอแป๊บหนึ่ง ขอใส่หูฟังเจ๊
เอ้า ดีกว่า
อ้า
ฮะ ฮะ อะไร
ทุกคน มา เรามาติดก่อน
อะดีโนไวรัส
แป๊บนะทุกคน
ตอนนี้ยายไม่อยู่เลยก็ต้องไปนอนห้องยายกับป้า แล้วป้าก็นอนตรง
ตอนนี้เขาคอนเน็กแล้วนะ โอ้เด็ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาแล้ว
ทุกคนมา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเขาเลิกเกมมาแล้วเล่นเลย เราจะพี่เดีย เองเจอ
รับแล้ว
นะ เองเจอ นั้น
มันเปิดแล้วเหรอทำไมเขาตีมันไม่เข้าอ๋อลืมเปิด
โอ้ เกมนี้เนี่ยเราจะขอไม่สปอนนะทุกคน
Sorry
โอ้ my god อ่ะสปอนเลยก็ได้ มันเป็นคือเราจะต้องแบบไปนี่ไง ไป ล่าคือไม่ใช่เราติดอยู่ใน พฤหัส
อ้าวโทษ
แล้วเราอ่ะโดนผีกระสือ อยู่เราอ่ะต้อง ออกไปก็คือโดยการเก็บถุงเงินนะเราต้องแบบ เราคือเราเข้าไปหรือ เราเข้าไปขโมยเงินเล่นเลย
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยมันมาละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเล่นไอ้นี่ให้
ไม่รู้เล่นได้ไหมอะฮะมันหลอนน่ากลัว Oh my gosh ค่ะ เฮ้ย มันจะบ้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หลอน
อุ้ย
หลอน หลอนมาก หลอนสุด สุดจีหลอนมาก หลอนมากหลอนมาก อีบ้าอีบ้า อีบ้า เพื่อนมันน่ากลัว น่ากลัวมากทุกคน
เอ้า
กระสืออะไรกินเบียร์
ไม่ใช่เพื่อนกันเหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวกระสืออะไรกินเบียร์ เราต้องค้นนะคะทุกคน
ตายตาย
อาบน้ำเนส เฮ้ยไม่กล้าออกไปอ่ะ คือ เราได้มา กล่องพัสดุที่ยังไม่เคย ถูกส่ง
โทษ
ไม่เอา อู้มันมาแล้ว เดี๋ยวไฟบ้านนี้เป็นไง ไม่ได้จ่ายค่าไฟหน่อยเหรอ
มันตายแล้ว
ร้อนนะร้อน
มันตายมันตายมันตาย
ร้อนนะร้อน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 เลิกค่ะทุกคน ร้อนมากทุกคน ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะลองไปเล่นกันดูนะ เรามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดอมันอัปเดตภาค2แล้วเหรอ
นานแล้วอัปเดตนานแล้ว
อ้าว ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
เล่นอัดคลิปอยู่เหรอ เล่นจะได้เงียบๆให้
เฮ้ย ลองเล่นได้ไหมเนี่ย มันยากไหม
แล้วก็เล่นยากอะ
เดี๋ยวทุกคน เล่นภาคหนึ่ง
ว่า
เอาดอภาคหนึ่งดีกว่า
เมื่อกี้น่าจะ4/5แล้วล่ะ
แล้วดอภาคหนึ่งอ่ะ อ๋อ อยู่หรือเปล่า เออใช่ใช่ใช่ อันนี้ดอภาคหนึ่งดอภาคสอง
อุ้ยจะตาย สวย
อะดอดอดอเปิดประตูเข้าไป Open the door
ได้เลือดละ
วิ่งมาราธอน อ้าว ก็จะกดยังไง
5/5ละ นี้ปล่อยมันมาเลย
เอ้ยเฮ้ย นี่เข้าไป เอาเข้าไม่ได้ ฮะ อ้าว ออก ทำไมมันกระตุก เราจะได้เล่นไหมเนี่ย One two three
มันหาง่ายอ่ะ
four five
มาเลยนะ
โอ้ยชิกิตะค่ะอิชิกิตะค่ะชิกิตะค่ะอิชิกิตะค่ะปุ๊บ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  จะค่ะไอชิกิจะค่ะชิกิจะค่ะไอชิกิจะค่ะปุ๊บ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 โอ้ย โอ้ยชิกิจะค่ะไอชิกิจะค่ะชิกิจะค่ะชิกิจะค่ะปุ๊บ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 
วันไหนล่ะเขาไม่รู้ดูสิอยาก ดู
โอ้ย
นะ12ได้แหละ ดูที่ไหน ได้
โอ้ยชิกิจะค่ะ
แป๊บเดียวก็ถึงละไม่จากบ้าน
ชิกิจะค่ะเปิดเสียงเพื่อความบันเทิง
มันไม่งสุดอีกละ
ชิกิจะค่ะชิกิจะค่ะ
รถไม่เลิกนี่
น้องที่จะบอกจะคอยกันจะค่ะ อีบะ โคตรดัง
ถึกเหรอ ถึกเหรอ นะต่อ
เมื่อกี้ตื่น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  มีเสียงเหรอ โอ้คนมันมีเสียงเหรอ
โอเคเอาเข้าไป
โอ้มันมาแล้วมาแล้ว
บอกว่าขอดูก่อนรอให้มันสุดแบบเล่นไม่เลิกอ่ะ
แม่มันโหลดตาตาม ชิกิ
ออกอ่ะ
บุย
แล้ว
อ้าว ยังโหลดไม่เสร็จเลย เราตายได้ไง เอาแล้วเขาไปไหนแล้ว อันนี้มีไอใช่ไหม ไม่ใช่ ไอใช่ไหมทุกคน
ลอยมาจากไหน
เออ
ลงเลยขายเลยอยากขายขายเลย เฟซ ซื้อเขาเคยขายนี่ ไม่มันรู้จักไม่ใช่หรอ ไอ้บอสที่มันย้ายไปแล้วอ่ะ
มองไม่เห็น มันมืด มันมืดทุกคน มันมืด
เขาไม่ต่างกันเองอ่ะ
ทุกคน แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะ กัน goodbye.